วันนี้นะครับผมจะมาสอนเทคนิคการเลี้ยงบาสเกตบอลครับแล้วก็เวลาที่เราเจอคนป้องกันเราจะต้องเลี้ยงยังไงนะครับไปดูกันครับ สวัสดีครับผมเบนบุญชัยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับสนามบาสไอเคิร์เทนอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเลี้ยงบาสเกตบอลครับ ซึ่งการเลี้ยงบาสเกตบอลเนี่ย เป็นเทคนิคที่สำคัญมากๆนะครับ ในทักษะของบาสเกตบอล และไม่ใช่แค่นั้นครับผมจะมาสอนว่า เวลาที่เราเลี้ยงและเจอคนป้องกันเราจะต้องทำอย่างไรนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับยังไงฝากกดไลค์เพจผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปอย่างนี้ต่อไปนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับการฝึกเลี้ยงบาสเกตบอลนะครับซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งของบาสเกตบอลนะครับ เราอันดับแรกนะครับเราจะใช้ นิ้วเลี้ยงนะครับ เราจะไม่ใช่ใช้ฝ่ามือเลี้ยงอ่า หลายๆคนบางทีตบทำไมไม่คล่องสักทีเพราะเรามัวไปใช้ตบบอลครับฝ่ามือเลี้ยงอยู่เราต้องใช้นิ้วครับใช้นิ้วสัมผัสครับใช้นิ้วเห็นไหมครับมันจะมีช่องว่างเหมือนการชูตก็เหมือนกันมันก็จะมีช่องว่างนิดหนึ่งนะครับเนี่ยเราจะใช้นิ้วเลี้ยงลงไปนะครับเลี้ยงลงไป เลี้ยงลงไปเวลาฝึกเราควรจะใช้มือข้างที่ถนัดเลี้ยงก่อนบาสเกตบอลไม่สามารถเลี้ยงสองมืออย่างนี้ได้นะครับเราต้องเลี้ยงมือเดียวใช่ไหมครับเลี้ยงมือเดียวแล้วเปลี่ยนมือเพราะฉะนั้นเราจะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงลงไปนะครับฝึกเลี้ยงข้างที่ถนัดอย่างผมถนัดขวาผมก็จะฝึกเลี้ยงด้านขวาเลี้ยงไปเรื่อยๆครับเลี้ยงขวา ระดับเนี่ยเราต้องพยายามดูบางคนเลี้ยงแล้วสูงเลยสูงอย่างนี้สูงอย่างนี้ไม่ดีครับสูงเกินไปนะครับเราควรจะเลี้ยงฝึกเลี้ยงประมาณระดับที่เอวครับ ระดับเอวครับเลี้ยงไปเลยเคาะไปนะครับสิบทีก็ได้นะครับให้นับไปนะครับถ้า ถ้าเกิดว่าเราคล่องขึ้นให้เลี้ยงแรงขึ้นหน่อยฮะ ใช่ไหมครับพอเราคล่องขึ้นอีกให้เราเลี้ยงต่ำขึ้นหน่อย อาจจะอยู่ที่ระดับเข่านะครับ บางคนบอกอยู่ระดับข้อเท้าเลยไหมโหเยอะไปนะครับคือมันก็จะไม่สามารถเลี้ยงขึ้นมาบางคนโอ้โหเลียดเลยอาจจะไม่ต้องขนาดนั้นนะครับพอเราเลี้ยงมือขวาได้แล้วนะครับมาเลี้ยงมือซ้ายเหมือนกันครับ เลี้ยงระดับเดียวกันระดับเอวนะครับแล้วเราก็ฝึกตามลงไปตามลงไปเลี้ยงกดให้แรงขึ้น ผมจะไม่ได้พูดเยอะนะครับเพราะผมจะให้เทคนิคท่านเพิ่มนะครับอ่าพอเรา เราเริ่มเลี้ยงได้สองมือเราก็ต้องเริ่มเลี้ยงโยกไปสองฝั่งอย่างนี้นะครับเลี้ยงสลับไปสลับมาซ้ายขวา เราต้องเลี้ยงได้สองมือนะครับเวลาที่เราเล่นบาสเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเวลาเจอคนป้องกันอันนี้ผมสมมติเกิดกลวยเป็นคนป้องกันนะครับเราจะต้องทำยังไงล่ะ อันดับแรกครับเราไม่ควรจะมาเลี้ยงข้างหน้าเขาอย่างนี้เพราะอะไรครับเขาก็ป้องกันเราเลยสิใช่ไหมเขาก็เขี่ยบอลเราได้เพราะนั้นเราจะต้องเลี้ยงอยู่ด้านข้าง นะครับเราต้องเลี้ยงอยู่ด้านข้าง เวลาเจอคนป้องกันอย่างนี้นะครับเราเลี้ยงอยู่ด้านข้าง แล้วขาเราควรทำไงครับ บางทีต้องใช้ขาบังนิดหนึ่ง คนป้องกันอยู่นี่เราก็เลี้ยงบังอย่างนี้เห็นไหมครับ เวลาที่ คนป้องกันอยู่ฝั่งนี้ถ้าเราจะเลี้ยงไปฝั่งซ้ายเราควรจะใช้มือซ้ายเลี้ยง สำหรับบางคนบอกไม่ถนัดซ้ายทำไงต้องไปฝึกครับ ใช้มือซ้ายเลี้ยงเพราะว่าคนป้องกันอยู่ฝั่งนี้เราควรจะเลี้ยงฝั่งนี้นะครับ ฝึกฝึกไว้ครับฝึกอย่างนี้นะครับ ฝึกอย่างนี้ ใช้มือบังหน่อยเนี่ยคนบุกก็จะ เข้ามานี่ยากถ้าเราคล่องหน่อยนะครับฝึกเลี้ยงอย่างนี้ครับหมายถึงเลี้ยงขวาเลี้ยงซ้ายอย่างนี้นะครับ พอเวลาที่เราใช้ขาบังด้วยแล้วเนี่ย ขวาซ้ายขวาซ้ายอย่างเงี้ย ก็จะทำให้คนป้องกันเนี่ย มาป้องกันเรายากนะครับ นี่ นี่คือเบสิกนะครับสำหรับการเลี้ยงบาส แน่นอนครับถ้าคุณคล่องขึ้น เก่งขึ้นนะครับคุณก็จะฝึก ระดับเลเวลขึ้นไปแต่ผมบอกให้เลยนะ มัน ไม่ได้มีเยอะมากครับขนาดผมเล่นไปถึงเนี่ยระดับทีมชาติเนี่ยครับผมก็ไม่ได้ใช้เทคนิค การเลี้ยงเยอะมากมายนะครับ ผมบอก สักประมาณ สามสี่ ท่าพอแล้วกันเวลาเราเจอคนป้องกัน เต็มที่คืออะไรครับโยกขวาไปซ้าย นี่ท่าแรกนะครับโยกซ้ายไปขวา โยกขวาไปซ้าย โยกซ้ายไปขวานี่ท่าแรกง่ายๆนะครับ ท่าที่สอง ลอดขาครับ เลี้ยงไปอย่างนี้ เราเลี้ยงอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับเลี้ยงอยู่อย่างนี้คนป้องกันอยู่เราก็มีระหว่างขาเราเรากางขาออกเราก็ลอดขาปุ๊บ ไปฝั่งนี้ได้เลยเห็นไหมครับ เลี้ยงอยู่อย่างนี้ ปุ๊บไปฝั่งนี้ได้เลยโอเคไหม ถ้าคนคล่องขึ้นหน่อยก็จะมีการหมุนตัวขึ้น หมุนตัว เลี้ยงปุ๊บ อย่างนี้อ่า หรือเลี้ยงไปทางซ้ายปุ๊บอย่างนี้อ่า โอเคไหมครับ เต็มที่ท่าที่สี่เลยครับ โยกอ้อมหลังครับ อ้อมหลังลองไปฝึกกันดูนะครับท่านี้ก็เป็นท่าที่นิยมโยกอ้อมหลังครับ อ่า เอาใหม่ที่โยกไปขวาอ้อมไปซ้าย โยกไปซ้ายอ้อมไปขวานะครับ แล้วตรงนี้ถ้าเราเลี้ยงได้คล่องเนี่ยผมก็บอกเลยว่าเราก็จะสามารถทำอย่างอื่นๆในบาสเกตบอลได้เยอะเลยครับไม่ว่าจะการเป็นการเลี้ยงเข้าไปทำคะแนนหรือว่าเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้ในการแข่งขันนะครับเลี้ยงผ่านเพื่อไปส่งให้เพื่อนต่อก็ได้นะครับ ต้องบอกว่าการเลี้ยงบอลการเลี้ยงบอลหรือเลี้ยงบาสเนี่ยครับในบาสเกตบอลเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ก็ยังไงก็ลองไปฝึกกันดูนะครับไม่มีใครที่เลี้ยงคล่องตั้งแต่วันแรกนะครับต้องไปฝึกกันดูครับถึงจะคล่องครับโอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปครับผม